เสาวรสในป่าสวนหย่อมนะคะพี่ ว้าวนี่นะคะ มีหลายลูกอยู่นะคะพี่ นี่นะ นี่ ลูกห้อยตรงหนงตรงหนงนี่นะ ลูกเสาวรส นี่ ในป่าดอกไม้นะพี่ โอ้ ค่ะ สองลูกแล้วนะคะ ไปที่บ้านเห็นตรงไหนเนาะสองลูกแล้ว ลูกใหญ่มาก อีกลูกหนึ่งสองลูกสองลูก สองลูก นี่นะ ลูกที่สามนะคะห้อยอยู่ตรงนี้ โอ้ยลูกที่สามแล้วนะคะจี นะคะลูกที่สี่นี่นะคะจี ลูกนี้ใหญ่มากเลยนะคะจี ป๊าด นี่นะคะตอนนี้เราเสี่ยงอยู่กับรังแตนด้วยนะคะจี นี่นะคะ ว้ายใหญ่มากเลยนะคะจี นี่ สี่ลูกแล้วนะคะจีจ๋า ลูกนี้ ท่าทางเหมือน จะสุกกว่าลูกอื่นนะคะจะใหญ่กว่าลูกอื่นนะคะ สี่ลูกแล้วนะคะที่เราเห็น เขาอยู่ในป่าดอกไม้นะสิ สี่ลูกแล้วนะ สี่ลูกแล้วนะคะสี่ ไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกมีอีกหรือเปล่า สี่ลูกสี่ลูก หา สี่ลูกแล้วนะคะสี่นี่นะคะดอกเขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่นะ ดอกใหญ่มากเลยเสาวรส แต่หลังบ้านป้าแถวบ้าน เพิ่งจะออกดอก ตูมๆนะคะแต่ยังไม่ติด ลูกนะคะ นี่นะคะนี่ นะคะดอกสวยมากเลยนะคะ นี่ข้างในก็มี สีอีกนะคะสีดู นี่นะคะดอกเสาวรสนะคะสี ดอกเสาวรสว้าวนี่นะคะสี ว้าว สี่ลูกใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะไหนลูกเหลืองๆเราก็จะเด็ดกินนะ ดูนี่ฮะ เสาวรสแล้วเราจะพา FC ไปดู มะกอกน้ำนะคะ ดกเป็นพวงนะคะ FC โอ้ยฮะ นี่นะคะดอก มีดอกเต็มเลยนะคะเสาวรส นะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ โอ้ อันนี้ก็เป็นสโหนขี้ไก่ เราต้องพยายามมองนะคะพี่เพราะว่า เขากบเกลื่อนไปกับต้นไม้นะคะพี่ ไม่มีนะคะพี่ สี่ลูกนะคะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่เดี๋ยวป้าที่บ้านจะพา FC ไปดูลูก มะกอกน้ำนะคะพี่นี่นะคะเสาวรสในป่าดอกไม้นะคะพี่ เสาวรสในป่าดอกไม้นะคะพี่ นั่นนะคะลูกเสาวรส เสาวรสในป่ากุหลาบ นี่นะคะ ต่อจากเสาวรสในป่าดอกกุหลาบนะคะ เราก็มาต่อ มะกอกหลังบ้านนะคะพี่ดูนะคะ นี่นะคะ ดกไม่มีใบเลยนะคะพี่ดกดกดก ดกมากๆนี่นะ เนี่ยดกแบบจนกองบันไดเลยอะดูได้สิ โอ้นี่ฮะ ดกมากๆเลยนะคะจี ดูดิค่ะจีโอ้มันดกจริงๆนะ ดกเริ่มหรือดก ดกจนไม่มีดอก โอ้โห พวงมีแต่เพลงพวงมะนาว มีแต่อันนี้ พวงมะกอก นะอันนี้เสาวรสของป้าเทบ้านนะ ยังไม่มีลูกนะคะ เริ่มนะโอ้ ไม่มีลูกแต่เขาเริ่มมีดอกแล้วนะคะ FC เห็นไหม เนี่ยเหมือนดอกในสวนใหญ่เลย เห็นไหมนี่มีดอกเหมือนกันเลยนะคะ FC นี่ มีดอกเหมือนในสวนหย่อมเมื่อกี้นี้เนาะ นะคะแล้วก็จะเริ่มมีลูกแล้วเหมือนกันนะคะตีแต่รู้สึกตรงนี้จะงามกว่านะคะพี่ ในสวนหย่อมไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะ ว้าวดูใบเตยของป้าที่บ้านที่ใครตี โอ้ใบเตยกับป่าข้าวเนี่ยมันเขียวผสมประสานกันเหลือเกินนะคะตีจ๋า โอ้นี่นะ ป่า ข้าวกับป่าเตยนะไอ้ตี โอ้โหนี่นะ เราก็จะได้กินแล้วนะคะ เสาวรสของเราเนี่ยนะมันก็จะขึ้นบ้านอย่างเดียวนะคะตี อยู่ดิ ดอกเต็มเลยนะคะตีโอ้โหนี่นะคะตี อีกหน่อยเราก็กินไม่หวัดไม่ไหวเหมือนกันนะคะตี ความจริงอ่ะเราทำค้างดีแล้วนะแต่เขาเริ่มทำนาเนาะ เขาก็เลยแบบ ทำค้างมันหักตรงโน้นมันก็เลยมากองกันอยู่ตรงนี้นะคะตีนี่นะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง กำลังเลื้อยนะกำลังออกดอก นู่นนะคะขึ้นหลังคาส้วม บาด นี่นะคะตี นี่ค่ะเมื่อก่อนเราก็ทำเป็นค้างดีๆนะคะตีเนาะกะว่ามันก็ลูกก็จะหล่นจะห้อยลงมาแต่มันไม่ใช่นะค้างมันยวบไปหมดแล้วนะ มันก็เลยมาลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่นะ แต่รู้ๆว่าโอ้โห กำลังออกดอกเต็มเลยนะคะสิ นี่นะคะ เนี่ย หลังบ้านป้าที่บ้านก็กำลังออกดอกนี่ไงดอกใหญ่ๆเลย โอ้โหนะสิ แต่ยังไม่เห็นผลนะ นี่นะสิ นี่นะ ดอกเหมือนกันนะคะเกสรก็สวยเลยนะคะ นี่คือหลังบ้านนะคะเมื่อกี้นี่คือที่สวนหย่อมนะที่เสาวรส โอ้โหนี่นะคะจี กำลังออกเต็มเลยนะคะจีจ๋า ว้าวนี่นะ นี่ก็ต้นผักกระเจี๊ยบเต็มเลยนะคะป้าที่บ้านก็ ไม่ได้ กินสักทีโอ้โหมะละกอลูกนั้นก็สุกแล้วนะคะจีนู่นนะ สุกใหญ่มาก นี่นะคะ เสาวรสอยู่ในป่าดอกไม้อันนี้เสาวรส อยู่ในป่าข้าวนะสิอยู่ในป่าเตยนะสิ นี่นะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ มีลูกโต วันไหนนะเดือนไหนเพราะว่า ป้าไทยบ้านปลูกเป็นปีแรกนะคะสินี่ค่ะ โอ้โห ป่าเตยสวยมากเลยนะคะสิ เตยกับ ป่าข้าวตอนนี้ที่เรายืนอยู่นะหอมทั้งใบเตยหอมทั้งต้นข้าวนะคะพี่ หอม อันนี้เขาเรียกสะเดามาเลยนะคะกินกับลาบนะคะที่กำลังแตกนะคะสิ กำลังแตก นี่นะ ว้าวมะกอก สุดยอด ลูกใหญ่มาก นี่ฮะ นี่นะคะที่เป็นพวงๆเยอะแยะเลยนะที่ นี่ฮะมียันต้นเนี่ยฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ฝนตก